<laughs> ก็ถ่ายคลิปไง ตอนนี้นะฮะพี่เสือกำลังยืนไลฟ์อยู่บนสะพานนะฮะทุกคนดูนะฮะนี่นะครับพี่เสือยืนไลฟ์อยู่บนสะพานข้ามคลองห้วยบุงนะครับ แล้วก็มีเสียงตะโกนดังโวกเวกโวกเวกโวกเวกมาจากใครสักคนหนึ่งนะฮะ เขาก็คือ แพม ภรรยาตูมตาม
เดี๋ยวมันจะไม่ถึงนาที
นะน้องแพมภรรยาตูมตามนะเอาอะไรมาส่งนะไปดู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 นะครับ
ของแม่นะหนูเอามาให้ตอนเย็นๆนะแม่ เพราะว่าหนูมาถึงแล้วอ่ะแกค่อยทักมาบอก
มีอะไรมาส่งมีอะไรมาส่ง
มีปลานิลค่ะแล้วก็มะขามหวาน
มีปลานิล
ให้พี่เสือ
มีปลานิลกับ
กับ
มะขามหวานนะฮะ
มะขามหวาน นี่นะคะรับมอบเรียบร้อย
มะขามหวาน อันนี้คือมะขามหวานเหรอ
เอา จ้าอันนี้มะขามหวานมะขามหวานมะขามหวาน
ไม่ใช่มะขามเปรี้ยวใช่ไหม มะขามหวาน แกะเปลือก
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วมะขามหวานแกะเปลือกแล้วนะฮะ
จะได้ทานง่ายๆอันนี้เป็นปลานิล
แล้วอันนี้เป็นปลานิล
อ่ะอันนี้ถุงมันเบิร์ด
ปลานิลปลานิลปลานิลแดดเดียว
สามแดด
สามแดดปลานิลสามแดด
<laughs>
อันนี้คือ
ถุงมันเบิร์ดไง
อ๋อถุงหมด
ก็เลยใส่แบบนี้มาให้เลย
อ๋อก็เลยใส่แบบนี้มาให้แทนนะฮะ ปลานิล3ถุงใช่ไหม
<laughs> แล้วก็อาทิตย์นี้ปลาหนูมันหมดมันได้แค่ครึ่งโลพี่เสือจะเหลืออยู่อีก250 บาทพี่เสือจะเอาอะไร
เอาปลานี่แหละ
มันเมิดก็ยังว่าป่ามันเบิด
ก็รอไง
มันผัดอีกดนเพราะมันสิมานะเอา
ปีหน้าบ่
กินตอนนี้แหละกินเอาปัจจุบันนี้ที่มีได้ไหม
แล้วก็ เอาอะไรล่ะมีอะไรอีกคุณขายอะไรอีก
เหลืออีก 250 นะผมก็มี กล้วยม้วนกล้วยเบรกแตกแล้วก็มันม่วงมีมะขามเปียก
มันม่วง มะขามเปียก
มีมะขามหวาน
มะขามหวาน
เอาอะไร
เอา
มีลูกชิ้นเอาอะไร
แซลมอน
มันไม่มี
เอาปลาแซลมอนเอายำแซลมอน
มันไม่มี
ยำไข่ปลาริวกิว
มันไม่มีไข่ปลาริวกิว
เอาสปาเกตตี้คาโบนาร่า white sauce
โอ้ไปกินในห้างเถอะ
โอ้ย
เหลือจะเอาเป็นอะไร
เดี๋ยวค่อยคิด
โอเคคิดแล้วบอกหนูนะเหลืออีก 250
นะฮะ ครับผมนะอาหารทั้งหมดนี้มาจากช่อง YouTube ตีไมล์นอร์เวย์นะครับผมนะฮะ
ค่ะขอบคุณพี่ติไม้ที่อุดหนุนนะคะ
ขอบคุณครับ นะฮะก็ฝากติดตามช่องตีไมล์นอร์เวย์ให้ด้วยเด้อ FC นะฮะ สั่งอาหารมาจากช่อง
ลุงตูมตาม
ตูมตาม สตูดิโอใช่ไหม
ค่ะ
นะฮะเอามาให้พี่เสือนะฮะพี่เสือก็นะจะเก็บไว้กินร่วมกับเพื่อนๆนะครับผมเนาะนะครับ
เห็นเธอ ไปขายของแล้วมา
ก็มี พี่เฟื่องบุญชูนะพี่ล้อมเนาะนะพี่ต่อนะกินด้วยกันนะบางทีก็มีไทยบ้านนอกมาร่วมกินด้วยนะครับผมนี่นะฮะ
ขาย อ๋อ ค่อยไปอันนั้นค่อยไปซื้อของไปซื้อถุงมาแพ็คของ
ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะฮะช่องตีไม้นอร์เวย์นะครับผมนะฮะ
ไอ้เถอะไปขายน้ำบอกไป